ผู้ที่จะต่อใบขับขี่ตอนนี้สามารถ walk in เข้าไปได้แล้ว หรือว่าจะจองคิวทางระบบออนไลน์ทางแอป DLT Smart Q ก่อนก็ได้นะครับ สะดวก walk in ไปได้เลย หรือว่าจะจองคิวออนไลน์ก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าเอกสารสำคัญที่ต้องใช้ในการต่อใบขับขี่ณปัจจุบันก็คือบัตรประชาชน ใบขับขี่เดิม และใบรับรองแพทย์สำหรับการต่อใบขับขี่นะครับ ก็ฝากช่วยกันแจ้งกันไว้นะครับ ต่อใบขับขี่ตอนนี้ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ด้วยนะครับ ซึ่งก็ไปติดต่อได้ที่สถานพยาบาลที่ได้มาตรฐานนะครับ บอกว่ามาขอใบรับรองแพทย์เพื่อใช้ในการต่อใบขับขี่นะครับ ก็จะเป็นใบรับรองแพทย์เฉพาะสำหรับการต่อใบขับขี่นะครับ ก็แจ้งทางสถานพยาบาลและคุณหมอก็จะดำเนินการให้ท่านตามขั้นตอนนะครับ รวมถึงท่านสามารถอบรม ทางระบบออนไลน์ก่อนไป ต่อใบขับขี่ได้นะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกนะครับ อบรมออนไลน์ทำข้อทดสอบให้เรียบร้อยแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับ เวลาไปต่อใบขับขี่ก็ยื่นว่าผ่านการอบรมออนไลน์มาแล้ว ไม่ต้องไปอบรมใหม่ที่สำนักงานขนส่งนะครับ ก็ฝากช่วยกันแจ้งข่าวไว้ตอนนี้ต่อใบขับขี่นั้นสะดวกสบายจะจองคิวออนไลน์ก่อนก็ได้ หรือว่าจะ walk in เข้าไปต่อเลยก็ได้ตามที่ท่านสะดวกเลยนะครับ